เจอแล้วนี่ ไปกลับบ้านกัน กับอูครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูครับผม ตรงไหนบ้าง ตอนที่ว่าไปเอารถมาจากหนองตำลึงวันนั้นนะครับ แวะ อ้าวแวะกินข้าวกันเด้อหิวข้าวแล้วบัดนี้ ผมไปเอารถลูกค้ามาเอง ลูกค้าคนนี้อยู่กับผม6-7 ปีแล้วคันนี้ผมทำสีรอบคันไปนะ อันนี้มันเกิดอุบัติเหตุชน มุมกระบะด้านล่าง นิดหน่อยครับ ก็เลยเอามาเก็บงานครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ร่องเรื่องไงผมจัดให้เต็มที่เลยนะครับนี่ โอเคเลยครับ สีกระบะผมพ่นให้ทั้งฝั่งเลยนะ แล้วก็ ฝาท้ายผมก็พ่นให้ทั้งชิ้นเลย แล้วไฟท้ายผมเปลี่ยนให้แท้ครับนี่ครับ ก็เชื่อมแต้มเลยจะได้แข็งแรงครับ แล้วก็ใช้สีโป๊ไฟเบอร์ต่อครับเพื่อกันยุบครับ แล้วก็ต่อด้วยโป๊เหลืองครับ แล้วก็สีพื้น 2K ครับ ต่อไปก็ขั้นตอนการผสมสีตามปกติแล้วครับ ฉีดทั้งฝั่งเลยครับทำสีของผมรอบคันไปครับ น่าจะ 4-5 ปีน่าจะได้ครับผมคันนี้ แต่รู้จักกันมาก็จะ 7-8 ปีแล้วมั้งครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ